สวัสดีค่ะ ท่านกำลังอยู่กับช่อง Nimda Variety Channel นะคะ คลิปนี้ก็ยังเป็นการติดตามโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนและโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะคะ ซึ่งตอนนี้จีนเองก็ออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าจะแบ่งปันเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงให้กับประเทศไทย แต่ติดอยู่ที่พี่ไทยเราค่ะ เพราะว่าไทยเราเองเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ยอมใช้ทุนจีนนะคะ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ตอนนี้ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ ส่วนการรถไฟแห่งประเทศไทยเองก็ยังเดินหน้าขอเจรจากับในส่วนของกลุ่ม CP อยู่ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้นะคะ มาเริ่มกันที่โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะ จีนเองเนี่ยตกลงที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง และก็ความรู้ความชำนาญบางส่วนให้กับประเทศไทย การตัดสินใจครั้งนี้นะคะ มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ซับซ้อน วิศวกรชาวจีนก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่กำลังดำเนินการเจรจาเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟที่กำลังก่อสร้างจากคุนหมิง เมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนให้มาถึงกรุงเทพนะคะเมืองหลวงของประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลไทยเองก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ ในการทำความเข้าใจเทคโนโลยีรถไฟของจีนอย่างลึกซึ้งค่ะ เป้าหมายสูงสุดก็คือการนำความรู้ไปใช้ในโครงการของตนเอง แล้วก็ส่งผลให้มีบทบาทมากขึ้นในความร่วมมือและก็การก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงในอนาคตนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องทราบว่าข้อตกลงก็มีเงื่อนไขว่าจะไม่ละเมิดกฎหมายของจีนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนนะคะ ซึ่งก็มีกฎที่เข้มงวด โดยบริษัทและบุคคลทั่วไปเนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลก่อน จึงจะสามารถส่งออกเทคโนโลยี ซึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ หรือว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งจีนเองเขาก็โชว์ศักยภาพนะคะ ว่าเขามีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในเวลาเพียง 15 ปีค่ะเครือข่ายที่กว้างขวางครอบคลุมมากกว่า 40,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็เป็นระยะทางมากพอที่จะโคจรรอบโลกได้ทีเดียวค่ะ สำหรับประสบการณ์เชิงลึกของเทคโนโลยีล้ำสมัยที่จีนสั่งสมมานะคะ อาจประเมินค่าไม่ได้สำหรับประเทศอื่นๆ ที่ต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่คล้ายคลึงกันอย่างรวดเร็ว และด้วยต้นทุนที่ไม่แพง วิศวกรจีนเองก็กล่าวว่าจีนได้ตกลงในหลักการที่จะแบ่งปันแล้วก็ส่งต่อเทคโนโลยี ทักษะและความรู้อย่างมีเงื่อนไขใน 11 ประเด็นสำหรับการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงกับประเทศไทยนะคะ โดยทั่วไปการถ่ายโอนเทคโนโลยีนี้เกี่ยวข้องกับการแบ่งปันสิทธิบัตรใบอนุญาตหรือสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆ การแลกเปลี่ยนข้อมูลและความเชี่ยวชาญนี้มักเกิดขึ้นผ่านโปรแกรมการฝึกอบรม เวิร์กช็อป และกิจกรรมความร่วมมืออื่นๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง และก็แบ่งปันแนวทางปฏิบัติที่ดีสำหรับการวางรางแล้ว จีนก็ยังคาดหวังที่จะให้คำแนะนำที่มีคุณภาพในด้านอื่นๆอีกด้วย ซึ่งก็รวมถึงวิธีการออกแบบสถานีรถไฟให้เหมาะสมที่สุดเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถสัญจรไปมาอย่างราบรื่น สร้างสะพานข้ามแม่น้ำหรือว่าแหล่งน้ำอื่นๆด้วยวิธีรวดเร็วและก็คุ้มค่ากว่าค่ะ เตรียมพื้นที่ใต้รางรถไฟให้มั่นคงและปลอดภัย ตลอดจนออกแบบและก็ก่อสร้างอุโมงค์ที่ปลอดภัยด้วยนะคะ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่วางแผนไว้เนี่ยจะมีระยะทาง 873 กิโลเมตร ซึ่งก็ทอดยาวมาจากคุนหมิงทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมาถึงกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะคะ สำหรับขบวนรถไฟที่ให้บริการในสายนี้นะคะ ได้รับการออกแบบให้เดินทางด้วยความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งก็ถือว่าโครงการนี้เป็นส่วนสำคัญของโครงการ Belt and Road Initiative ของปักกิ่งนะคะ เนื่องจากจะเป็นการเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดริเริ่มนี้คาดว่าจะไม่เพียงอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเจรจาในโครงการของไทยได้รับการอธิบายจากวิศวกรจีนว่ายากมาก ความยากลำบากนี้นะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากการที่รัฐบาลไทยเองตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอของจีนในการจัดหาเงินทุนสำหรับโครงการทั้งหมดค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเลือกที่จะใช้เงินทุนของรัฐบาล และก็ลงทุนภาคเอกชนร่วมกันค่ะในระหว่างการเจรจานะคะ ทีมจีนก็ชี้ให้เห็นว่าการถ่ายโอนเทคโนโลยีมีเงื่อนไขตามข้อตกลงของไทยในการรับมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงของจีน ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่ารถไฟความเร็วสูงของจีนทำความเร็วได้สูงถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็เร็วกว่ารถไฟหัวกระสุนส่วนใหญ่ที่ใช้บริการในยุโรปและก็ญี่ปุ่น โดยทั่วไปแล้วก็จะยาวกว่าตัวอย่างเช่นขบวนรถไฟผู้ซิ่ง ซึ่งใช้บริการในเส้นทางปักกิ่งไปถึงเซี่ยงไฮ้นะคะ มีความยาวมากกว่า 400 เมตร ซึ่งก็ยาวเกือบ 2 เท่าของรถไฟ TGV ในยุโรปค่ะ นอกจากนี้นะคะ จีนยังใช้ระบบอาณัติสัญญาณเฉพาะของตนเองสำหรับเครือข่ายของตนด้วย ซึ่งก็น่าเสียดายที่เข้ากันไม่ได้กับระบบของยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นนะคะ วิศวกรจีนยืนยันที่จะใช้มาตรฐานรถไฟของจีนในระหว่างการเจรจากับประเทศไทยค่ะ โดยให้เหตุผลว่าวิธีนี้จะคุ้มค่ากว่าและง่ายกว่าในการรวมเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟที่มีอยู่ในประเทศจีนและประเทศอื่นๆในภูมิภาคค่ะ ก็เป็นที่กระจ่างชัดกันแล้วนะคะสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทย จากกรุงเทพมหานครไปถึงหนองคายนะคะ ว่าทำไมเราถึงเดินโครงการได้ช้ากว่า ก็เป็นการตัดสินใจของรัฐบาลเองนะคะ ที่จะขอใช้เงินทุนของประเทศไทย หรือไม่ก็ลงทุนร่วมกับภาครัฐของประเทศไทยเองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นปัญหาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนก็คือพื้นที่ทับซ้อนช่วงบางซื่อนะคะ ซึ่งตอนนี้การรถไฟเองก็เดินหน้าลุยศึกษาก่อสร้างพื้นที่ทับซ้อนนะคะเพราะกลัวว่าจะกระทบกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนื่องจากว่าตอนนี้กลุ่มเอเชียเอราวัณเองนะคะก็ยังไม่ชัดเจนแนวทางเจรจาหลังจากที่กลุ่มเอเชียเอราวัณให้ข้อเสนอว่าอยากจะสร้างไปจ่ายไปแต่คณะกรรมการกลุ่ม EEC ไม่เห็นด้วยนะคะเลยทำให้กลุ่มเอเชียเอราวัณหรือว่า CP เนี่ยยังไม่ตอบตกลงในการเดินหน้าสร้างโครงสร้างทับซ้อนให้กับโครงการรถไฟเชื่อม3สนามบินกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนั่นเองค่ะ การขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะคะมีโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ 4 โครงการนั่นก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาซึ่งก็มีการทำสัญญาร่วมกันลงทุนระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดที่มีเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะลงนามกันในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2562 โครงการดังกล่าวเนี่ยยังไม่เริ่มก่อสร้างนะคะและยังอยู่ในขั้นตอนแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนใน 2 ประเด็นนั่นก็คือประเด็นค่าสิทธิบริหาร Airport Rail Link ซึ่งในสัญญาให้ชำระงวดละ 1,671 ล้านบาทแต่ในสัญญาใหม่แบ่งชำระ 7 ปีโดยงวดที่ 1-6 ชำระงวดละ 1,067 ล้านบาทและงวดที่ 7 ชำระที่เหลือพร้อมดอกเบี้ยนะคะส่วนประเด็นที่ทับซ้อนโครงการรถไฟไทยจีนที่ผ่านมาก็ได้มีการตกลงให้เอกชนคู่สัญญาลงทุนสร้างงานโยธามูลค่า 9,207 ล้านบาทโดยต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมปี 2569 โดยภาครัฐจะจ่ายเงินคืนค่าก่อสร้าง 7 ปีและเอกชนลดผลตอบแทนจาก 5.52% เหลือ 5.24% รวมชำระเงินร่วมลงทุนนะคะ 133,475 ล้านบาทแต่การเจรจาแก้ไขสัญญาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ นายนิรุตมณีพันธ์นะคะผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนระหว่างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินและโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนโดยระบุว่าปัจจุบันในส่วนของสัญญาที่ 4-1 นะคะงานโยธาช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมืองระยะทาง 15.21 กิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงทับซ้อนของทั้ง2โครงการยังอยู่ระหว่างรอนัดการเจรจาร่วม3ฝ่ายนะคะซึ่งเดิมเนี่ยนัดเจรจาเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองแต่ก็ขอเลื่อนมา โดยตามมติของทางประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่ให้เจรจาในรายละเอียดแนวทางที่รัฐต้องจ่ายค่าร่วมลงทุนงานโยธาพื้นที่ทับซ้อนนะคะโดยจากการประสานไปยังตัวแทนภาคเอกชนคู่สัญญาหรือว่าเอเชียเอราวัณนะคะก็ได้รับการตอบกลับว่าอยู่ระหว่างพิจารณาตัวเลขและรายละเอียดของการดำเนินการพื้นที่ทับซ้อนจึงขอเลื่อนนัดการประชุมออกไปนะคะทำให้การประชุม3ฝ่ายซึ่งก็มีการรถไฟแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.และบริษัทเอเชียเอราวัณเนี่ยขณะนี้ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการเลยนะคะซึ่งอย่างไรก็ดีค่ะเบื้องต้นเนี่ยเอเชียเอราวัณก็ยังยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการอยู่ขณะที่การรถไฟก็ยืนยันว่าอยากให้โครงการนี้สำเร็จเพื่อให้ EEC เกิดขึ้นซึ่งการรถไฟก็กล่าวว่าอยากจะให้โครงการ EEC สำเร็จนะคะเพราะถ้าโครงการนี้ไม่สำเร็จก็จะกระทบไปมากมายเลยทีเดียว ซึ่งการรถไฟเองก็ยังยืนยันนะคะว่าอยากจะเจรจากับเอเชียเอราวัณเป็นแนวทางหรือว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนนี้ค่ะ ซึ่งก็ยอมรับว่าปัญหาพื้นที่ทับซ้อนดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระทบกับภาพรวมการก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะเพราะปัจจุบันแม้ว่าสัญญางานโยธาในช่วงอื่นๆจะล่าช้าออกไปจากแผนแต่ก็มีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องแต่หากสุดท้ายการเจรจางานโยธาที่ 4-1 คือช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมืองหรือว่าช่วงที่ทับซ้อนนี้นะคะยังไม่แล้วเสร็จก็จะกลายเป็นสัญญาเดียวที่ล่าช้าก็จะทำให้ภาพรวมโครงการเนี่ยได้รับผลกระทบค่ะทั้งนี้นะคะการรถไฟก็มองแนวทางแก้ปัญหาคู่ขนานกับการรอเจรจากับเอเชียเอราวัณโดยนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาการรถไฟก็ได้เริ่มศึกษาแนวทางการลงทุนงานโยธาในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนแล้วหากเอเชียเอราวัณไม่สร้างจริงๆการรถไฟเองต้องแก้ปัญหาในส่วนนี้แต่ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าการรถไฟจะต้องกลับมาดำเนินการเองในช่วงพื้นที่ทับซ้อนทั้งสองโครงการที่จะต้องไปแก้สัญญาร่วมลงทุนรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะนอกจากนี้นะคะการรถไฟก็ต้องมาสร้างเองในพื้นที่ทับซ้อนก็มีการคำนวณไว้แล้วว่าจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมากกว่า 6,000 ถึง 8,000 ล้านบาทนะคะอีกทั้งปัจจุบันการรถไฟก็ยังไม่เริ่มขั้นตอนประกวดราคางานโยธาช่วงสัญญาที่ 4-1 นะคะดังนั้นนะคะหากจะกลับมาดำเนินการเองก็จำเป็นต้องใช้เวลาพอสมควรหากเปรียบเทียบกับการรอเจรจาจากเอกชนซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะที่ผ่านมาเอกชนก็ได้เริ่มขั้นตอนศึกษางานส่วนนี้และได้มีการเจรจาร่วมกันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้นะคะการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนก็ยังคงต้องรอความชัดเจนจากทางเอเชียเอราวัณเนื่องจากว่าการเจรจาก่อนหน้านี้ได้ข้อสรุปว่าช่วงพื้นที่ทับซ้อนจะให้เอเชียเอราวัณเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างนะคะแต่เอกชนก็มีเงื่อนไขว่าจะขอให้ภาครัฐจ่ายค่าก่อสร้างในระหว่างก่อสร้างงานหรือที่เรียกว่าสร้างไปจ่ายไปแต่เนื่องจากที่ประชุมกพอ.ไม่รับข้อเสนอดังกล่าวจึงทำให้ต้องกลับมาเจรจารูปแบบกันใหม่ว่าเอกชนจะสามารถดำเนินการในลักษณะใดได้ค่ะแต่ทราบว่าทางเอกชนต้องการหารือร่วมกับรัฐบาลชุดใหม่ในเรื่องนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ สำหรับความคืบหน้าในส่วนของการส่งมอบพื้นที่โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะคะปัจจุบันการรถไฟเองก็ยังไม่สามารถออกหนังสือให้เอกชนเริ่มงานได้นะคะเนื่องจากว่าตามเงื่อนไขของสัญญาระบุไว้ว่าเอกชนจะต้องได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ซึ่งปัจจุบันนะคะเอเชียเอราวัณยังไม่ได้รับบัตรส่งเสริมดังกล่าวแต่ก็มีรายงานว่ารฟท.เนี่ยอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการเบื้องต้นจึงคาดว่าจะสามารถออกหนังสือ NTP ให้เอกชนเริ่มเข้าพื้นที่ตามเป้าหมายได้ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะส่วนความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะช่วงกรุงเทพไปถึงหนองคายระยะที่1ช่วงกรุงเทพไปถึงนครราชสีมาระยะทาง253กิโลเมตรมีทั้งหมด14สัญญานะคะวงเงินลงทุนอยู่ที่ 1.79 แสนล้านบาทขณะนี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จ1สัญญาอยู่ระหว่างก่อสร้าง10สัญญาแล้วก็รอลงนามอีก3สัญญาค่ะ เป็นอีกความคืบหน้าที่แอดมินเองก็ติดตามนะคะสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไม่ว่าจะเป็นเชื่อม3สนามบินหรือว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนซึ่งทั้งหมดทั้งมวลส่วนมากก็จะรอเจรจากับรัฐบาลใหม่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รัฐบาลใหม่เร็วๆนี้นะคะเพื่อที่จะคลี่คลายหรือว่าแก้ปัญหาต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้หรือถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ